ละครับ ตอนนี้กันน้องกันก็จะเต้นกำมันสตาร์นะครับ กำมันสตาร์ อ้าว อ้าว ตอนนี้สนุกมากเลยนะครับกำมันสตาร์ โอ้ อ้าว action ผิวมากเลยนะ หลานชายนี่ชอบมากเลย เฮ้ย อ้าว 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 อ้าวกำมันสตาร์
กังนัมสไตล์
กำมันสไตล์ ระวังตกเตียงนะ กันตพัฒน์นั่น เอาหมดฤทธิ์แล้วเหรอ ฮะ ฮะ ฮะ
ก็เลยล้มต่อ
เออ กำมันทรายล้มแล้วเหรอ เอา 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 ลุกขึ้นมานักเต้นรุ่นเล็ก เอา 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 แกล้งทำเหรอ ฮะ เอา แกล้งทำก็เป็น โอ้ ลวดลายไม่เบานะ เท้าไฟแต่เล็กเลยเนี่ย โตขึ้นนี่อยู่หน้าเวทีหมอลำเลยเหรอเราน่ะ ฮะ โอ้ เก่งกว่าตาอีก โอ้ย ตาย ตายอมแล้ว อะไรเก่งปานนี้
No. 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 เอาใหม่
เอาใหม่